Ils sont où les gamins?
สวัสดีครับ รายการสุขเสรีไทยผมสสสุนัยจุนวงศ์สุนทรครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ มรดกโลก ที่เราเรียกว่า World Heritage ที่เมซา เวเด อันนี้เป็นการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของสหรัฐอเมริกาเป็นแห่งแรก เป็นสถานที่ที่ ชนเผ่าอินเดียนแดง
Vous avez vu les oiseaux?
อาศัยอยู่ใน
Hein?
หน้าผาสร้างบ้าน ผมดูระยะเวลาแล้วนี่ ใกล้ๆกับนครวัดนครธมที่เขมรครับ หรือปราสาทหินพิมายปราสาทหินพิมายหรือปราสาทเขาพระวิหารของเรา คืออยู่ประมาณ แปดร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปี สิ่งที่ทำให้สะกิดใจก็คือ World Heritage หรือ มรดกโลก ก็คือเราทะเลาะกันกับเขมรที่เขาพระวิหาร เมื่อศาลตัดสินบอกว่าไอ้ตรงส่วนพระวิหารนั้นเป็นของเขมร เขมรก็จะ ไปขอขึ้นทะเบียนมรดกโลก เราก็ไม่ยอม ไอ้นี่แหละครับเป็นมรดกโลกซึ่ง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในนี้มีพิพิธภัณฑ์ครับที่บอกถึงพัฒนาการของชนเผ่าอินเดียนแดง หลายคนอาจจะมองในเชิงประวัติศาสตร์ อาจจะมองในเชิงโบราณสถาน แต่ผมอยากจะ นำท่านผู้ชม มองในมุมมองของเรื่องการล่าอาณานิคมหรือเมืองขึ้น ใครก็รู้ครับว่าชนผิวขาวที่เจริญกว่า อยู่ในยุโรป อพยพเข้ามา ในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นสหรัฐอเมริกาวันนี้ ในวันนั้นมีชนเผ่าอินเดียนแดงอยู่หลายเผ่ากระจัดกระจาย แต่ชนเผ่าที่ เป็นมรดกโลกอันนี้ อาจจะแตกต่างจากความเข้าใจของท่านนะครับ เพราะความเข้าใจเราคิดว่าถ้าพูดถึงอินเดียนแดงเมื่อไหร่ก็มองว่าเป็นกระโจมทำเป็นกระโจมขี่ม้าถือขวานหินสู้กับคนผิวขาว อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่อันนี้มีความเจริญกว่าในเรื่องการก่อสร้างบ้าน นะครับ ด้วยหินใช้โคลนยาทำเป็นอาคาร แต่ทั้งหมดนี้ เท่าที่ศึกษาดูแล้วยังไม่พัฒนาถึงขั้นเป็นรัฐครับ เป็นแค่ชนเผ่า ดังนั้นวันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ก็คือว่า ปัญหาชนเผ่าที่ยังไม่ได้พัฒนาขึ้นเป็นรัฐ ยังไม่มีจัดระบบองค์กร ยังไม่มีมีวัฒนธรรมในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่มีการจัดลำดับชั้นการปกครองจำนวนประชากรก็ยังไม่มาก เมื่อยังไม่เป็นรัฐ ก้าวไม่ทันความเจริญของของกลุ่มชนที่เป็นรัฐแล้ว ดังนั้น การอพยพของคนผิวขาวก็กลืนคนพื้นเมืองทั้งหมดครับ สิ่งนี้เองครับที่คนไทยกลัวเหลือเกิน เรื่องการเป็นเมืองขึ้น เราพูดกันมานมนาน แต่จริงๆการเป็นเมืองขึ้นนั้นก็คือการที่ชนเผ่าหนึ่งหรือรัฐหนึ่งก้าวไม่ทันกับความเจริญของอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามา อันนี้แหละครับเสียหาย จะเห็นได้นะครับประเทศรอบบ้านเรานั้นบางประเทศที่ตกเป็นเมืองขึ้นของคนฝรั่งผิวขาวนั้น ปรากฏว่าเป็นแค่ชนเผ่าครับยังไม่พัฒนาเป็นรัฐนั่นเขาก็เขมือบเลย แต่ปรากฏว่าลาวเขมรเป็นรัฐแล้วครับแต่เป็นรัฐในอาณานิคมของไทย ที่เราบอกว่าเราเสียดินแดนจริงๆไม่ได้เสียแล้วครับนั่นเขาก็เป็นประเทศลาวเขาเป็นประเทศเขมร แต่ว่าความเข้มแข็งของเขาอ่อนกว่าไทย ปรากฏไทยก็ครอบงำเขาแต่พอฝรั่งเข้ามามีเทคโนโลยีเจริญกว่า เขาก็ขอเป็นผู้ที่อยู่ในความคุ้มครองของรัฐที่เจริญกว่าคือฝรั่ง ดังนั้นปัญหาเทคโนโลยีเป็นปัญหาใหญ่ครับ ถ้าวันนี้เราก้าวไม่ทันความเจริญหรือก้าวไม่ทันเทคโนโลยี เราจะถูกความเจริญยัดเยียดเข้ามาแล้วเราจะรับไม่ทัน ดังนั้นวันนี้การมองชนเผ่าที่ยังไม่เป็นรัฐยังไม่มีเชื้อชาติแล้วถูกสลายไปกลายเป็นอีกรัฐหนึ่งไปนั้น เป็นอันข้อเตือนใจคนไทยว่าเราจะก้าวไปกับความเจริญ ก้าวให้ทันความเจริญนั้นหรือจะอยู่นิ่งไม่ยอมก้าวไปกับความเจริญแล้วเราจะถูกยัดเยียดความเจริญวันนั้นเราจะเจ็บปวดผมจะพาท่านไปดูต่อ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นหน้าผาโบราณสถานหรือที่เรียกว่า World Heritage มรดกโลก ที่ชื่อว่าเมซาเวเดท่านจะเห็นนะครับอยู่ในหุบเขา เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูใกล้ๆถ้าจะเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็คล้ายๆผาแต้มบ้านเราครับ คือมนุษย์เมื่อประมาณพันปีเนี่ยครับ เขาก็อาศัยหน้าผา มีอุโมงค์แล้วก็อยู่อาศัยกันแล้วพัฒนาขึ้นมา การพัฒนาเป็นมรดกโลกนี่เขาก็ทำค่อนข้างดีนะครับมีทางเดินจากหน้าผาสูงมากนะครับ มีทางเดินลงไปจนถึงหุบเขา ที่เป็นที่ตั้งของบ้านเรือนของอินเดียนเผ่าหนึ่ง เป็นความตื่นตาตื่นใจที่นักท่องเที่ยวนานาชาตินะครับมาถึงก็อยากจะมาดูซึ่งอยู่ในรัฐโคโลราโดของสหรัฐอเมริกาเจนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็เดินกันไปเพื่ออยากจะไปเห็นอดีตของมนุษยชาติ แต่สิ่งที่ผมจะนำท่านไปดูนี้จะแตกต่างจากความเข้าใจที่เห็นทั่วไปนะครับ ทางเดินก็เป็นสุมทุมพุ่มไม้ ไต่เขาลงมาเรื่อยๆแต่เขาทำทางลาดยางอย่างดีนะครับ เด็กเล็กก็มา การจัดการเรียนรู้อันนี้น่าสนใจมาก มีพิพิธภัณฑ์ มีการบรรยาย ตลอดทางและให้เห็นของจริงครับ จากจุดหน้าผาข้างบน ที่ผม ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ สูงไม่ใช่เล่นครับกว่าจะมาถึงจุด หุบเหวนะครับ ที่เป็นที่อยู่อาศัย ของอินเดียนเผ่าหนึ่ง ลักษณะจะเป็นหน้าผา ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับหลังคาที่ถาวรทีเดียว และผู้คนก็อาศัย อยู่ในหน้าผานี้ แล้วค่อยๆพัฒนา จนกระทั่ง ทำเป็นบ้านช่องห้องหอ ด้วยก้อนหินครับ แต่ต่อเชื่อมกันด้วย โคลน เอามายาต่อเชื่อมกันอย่างที่ท่านเห็นนี้ ดังนั้นอินเดียนแดงเผ่าที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ที่อาศัยอยู่นี่ จึงมีลักษณะ จากที่เราเข้าใจว่าเป็นอินเดียนแดงขี่ม้า สู้กับผิวขาวในหนังคาวบอย คำว่าเมซา แวเดนี้ ก็ไม่ใช่ภาษาอินเดียนะครับผมสอบถามเขาแล้ว เป็นภาษาสเปน ที่แปลว่า โต๊ะ สีเขียว เขาบอกว่าแวเดนั้น แปลว่าเขียว เมซ่านั้นเป็นแผ่นเหมือนโต๊ะคือมองจาก เบื้องสูงลงมา แถวนี้มีอิทธิพลของสเปนนะครับ ที่อยู่ในเม็กซิโก เพราะคนสเปนจากยุโรปเข้ามา ในตอนกลาง ทวีปอเมริกา และขึ้นมาทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกานี้มีอิทธิพล ภาษาทั้งหมดจึงเป็นภาษาสเปนชื่อดั้งเดิมนะครับ ผู้ชม จะเดินทางมาดูที่นี่ก็ไม่ง่ายนะครับ ทัวร์ก็ไม่ค่อยได้จัดเพราะทัวร์ชอบจัดไปเมืองเจริญเจริญแต่นี่เป็นโบราณสถาน หรือที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ผมได้มาเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วก็คิดถึง พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยในประเทศไทย และวาทกรรมที่พูดถึงเรื่อง การเป็นเมืองขึ้น ก็อยากจะให้ศึกษาความเป็นจริงเหล่านี้ว่า ชนเผ่าต่างๆที่ก้าวไม่ทันความเจริญ โดยเฉพาะอินเดียนกับคนยุโรป เมื่อ สองสามร้อย ปีนี้จะเห็นชัดเจนครับว่าก้าวไม่ทันกัน ในขณะที่อินเดียนมีธนูมีขวานหิน คนยุโรปมีไรเฟิลแล้วปืนยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำนวนมากเท่าไหร่ก็แพ้ การต่อสู้ดิ้นรน แข่งแย่งกันของมนุษย์ดูจะเป็นธรรมชาติ เรากลัวการเป็นเมืองขึ้นมาก ถึงขนาดสร้างวาทกรรมไว้ ว่าไทยเสียดินแดนอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่ากันจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงการเป็นเมืองขึ้นอย่างพม่าก็ดี หรืออีกหลายประเทศก็ดีนั้น เห็นชัดเจนนะครับ นั่นคือชนเผ่าชนมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความเจริญมากกว่า และนำความเจริญเข้ามา การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดการเป็นเมืองขึ้นก็คือ การเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจ หรือความสัมพันธ์ทางการผลิต ขณะที่ศักดินาพม่า ปกครองด้วยระบบศักดินา เก็บสวยจากผลประโยชน์ของชาวนา ชาวนาทำข้าวได้ต้องแบ่งให้กษัตริย์ แต่เมื่ออังกฤษเข้ามา เปลี่ยนความสัมพันธ์จากระบบศักดินาเป็นระบบทุน แทนที่ผู้ปกครองอังกฤษ จะเก็บสวยเหมือนกษัตริย์พม่าก็ใช้วิธีการซื้อข้าว ชาวนาพม่าก็มีความสุขมีความพอใจหลักฐานปรากฏว่าหลังจากเป็นเมืองขึ้นก็ การผลิตข้าวได้มากขึ้น เพราะชาวนามีกำลังใจในการขายข้าว ดังนั้น สิ่งที่ผมนำท่านผู้ชมมาดูนี้จึงเป็นการเตือนใจอย่างหนึ่ง ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจต่อการก้าวให้ทันเทคโนโลยีและความเจริญของโลก ไม่เช่นนั้นเราจะถูกยัดเยียดความเจริญและเราจะเจ็บปวดมากที่สุดลักษณะชุมชนอย่างนี้มีหลายแห่งนะครับในบริเวณหุบเขาแห่งนี้ นี่เป็นเพียงจุดหนึ่ง แต่ท่านจะเห็นนะครับว่าการดำรงอยู่นั้นยังมีลักษณะเป็นชุมชน ยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นเป็นรัฐ เมื่อเปรียบเทียบสิ่งก่อสร้างต่างๆเหล่านี้แล้วจะเห็นได้ว่า หากเปรียบเทียบกับ นครวัดนครธมในเขมรในช่วงระยะเวลา แปดร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปีระยะเวลาเดียวกันเนี่ยครับ
On va y aller.
ทางเอเชียนั้นได้พัฒนาเป็นรัฐแล้ว ที่เราเรียกว่านครรัฐ แต่ว่าอินเดียน ในพื้นที่อเมริกายังไม่เป็นรัฐเลย ยังเป็นชนเผ่า อยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วขยายเผ่าพันธุ์ออกไป ปรากฏว่ายังไม่สามารถที่จะขยายเผ่าพันธุ์ไปสู่ความเจริญได้ ก็ถูกความเจริญยัดเยียดเข้ามาซะแล้ว ท่านผู้ชมครับผมก็พาท่านได้มาเห็นภาพรวมทั้งหมดและใช้มุมมอง ของเรื่องรัฐศาสตร์ การเมือง เกี่ยวกับ การพัฒนาการของคนสองกลุ่ม ที่กลุ่มหนึ่งมีความเจริญทางเทคโนโลยีไปแล้วแต่อีกกลุ่มหนึ่งยังล้าหลังความเจริญอยู่ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนี้ได้เปรียบเทียบกับชีวิตประเทศไทยเราวันนี้ โลกวันนี้ทำการเกษตรขนาดใหญ่หมดแล้วครับ ประเทศเพื่อนบ้านก็พัฒนาการเกษตรขนาดใหญ่ ผมหยิบเรื่องเกษตรมาให้ท่านผู้ชมได้ เปรียบเทียบคือวันนี้การเกษตรขนาดใหญ่ของเรานะครับทำนาขนาด พันไร่หมื่นไร่ยังไม่มี ไม่เพียงแต่เท่านั้น เรายังมีคำถามเกี่ยวกับวิถีชีวิตข้างหน้าว่าเราจะอยู่กันอย่างไร วันนี้คสช.ก็ใช้วิธียึดอำนาจแบบโบราณ แล้วก็นำแนวความคิดทำแค่พออยู่พอกิน แล้วก็พยายามปฏิเสธเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ที่เคยสัมพันธ์กับอเมริกากับโลกที่เจริญแล้วก็หันไปหาจีน ที่มีเทคโนโลยีต่ำ รวมตลอดถึงพยายามจะโน้มน้าวให้ประชาชนกลับมาทำมาค้าขายกันเล็กๆน้อยๆผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราปฏิเสธเทคโนโลยีวันนี้ ในที่สุด ชาติของเราที่หวงแหน จะถูกยัดเยียดความเจริญยัดเยียดเทคโนโลยีมาให้และวันนั้นเราจะเตรียมรับไปทัน แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ